พักจากซ่อมรถมาซ่อมบ้านกับเกม House Flipper คลิปนี้มีอะไรที่advance ขึ้นมาอีกขั้นอย่างการติดตั้งอ่างล้างหน้า และการซ่อมเต้ารับปลั๊กไฟครับ จะสมจริงแค่ไหนไปดูกันเลย เริ่มที่การติดตั้งอ่างล้างหน้า ในเกมนี้การติดตั้งจะง่ายมากๆ เราแค่คอยคลิกเมาส์ตามชิ้นส่วน จะมีกรอบสีฟ้าคอยขึ้นให้เป็นลำดับใครที่อยากจะลองเล่นไม่ต้องกลัวซื้อมาแล้วเล่นไม่ได้ ตัวเกมเขาทำมาให้เราเล่นสบายๆดูการเคลื่อนไหวของการประกอบชิ้นส่วนต่างๆ แบบเพลินๆส่วนตัวผมยังไม่เคยมีประสบการณ์การติดตั้งอ่างล้างหน้าในชีวิตจริง เพื่อนๆที่มีประสบการณ์ช่วยให้คะแนนทีครับว่ามันสมจริงกี่เปอร์เซ็นต์แต่เท่าที่ดูก็ต้องติดตั้งทุกชิ้นรวมไปถึงท่อด้านล่าง สมจริงไหมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเพลินแน่นอนครับ ต่อไปคือการซ่อมเต้ารับปลั๊กไฟ ตรงนี้ก็ไม่เชิงซ่อมสักเท่าไหร่ครับเพราะเราแค่รื้อออกมาแล้วทำการต่อสายไฟ ตอนคลิกต่อสายไฟ สายไฟจะเข้าไปตามช่องที่ถูกต้องให้อัตโนมัติเลย ไม่ต้องกลัวต่อผิดขันน็อตให้ครบทั้ง สาม เส้นก็เสร็จเรียบร้อยทั้ง สอง อย่างในคลิปนี้ก็เป็นเพียง quest เล็ก ๆ ที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นของเกม เล่นไปเรื่อยๆ อาจจะมีอะไรที่ยากและซับซ้อนกว่านี้ ยังไงก็ฝากติดตาม Cmulator กับเกม House Flipper เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ